สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนพี่น้องมื้อนี้มา รายล้อมด้วยกาแฟนะคะ เป็นกาแฟไอ้ที่ข้อยโพสต์ขายใน Facebook หรือว่าแฟนเพจนะพี่น้อง เป็นกาแฟคาปูชิโน่ของนางบีเนาะจ้ะ บีคอฟฟี่ ผู้ใดที่เคยได้ลองซื้อไปกินก็จะรู้ดีเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดที่ยังบ่ได้รู้เนาะจ้ะเนาะ ว่ากาแฟตัวนี้มันเป็นแบบใด มันเป็นอีหยัง กาแฟอีหยังเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาอธิบายสู่ฟังเนาะจ้ะ กาแฟเป็นกาแฟลดหุ่นเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้มันช่วยในการเผาผลาญไขมันเนาะ ลดหุ่น มันจะเฮ็ดให้เฮาบ่หิวข้าวพี่น้อง มันจะทำให้ถ้าเราดื่มกาแฟแล้วมันจะทำให้เราแบบ เมื่อเราบ่หิวข้าวเลยก็หิวอยู่ แต่มันหมายถึงว่าลดความหิวได้เนาะพี่น้อง แล้วก็ทำให้ขับถ่ายคล่องเนาะจ้ะพี่น้อง เผาผลาญไขมัน ขับถ่ายคล่อง ผู้ใดเป็นคนถ่ายยากเนาะจ้ะพี่น้อง ถ่ายยากจั่งซี้ 2-3 มื้อถ่ายเทื่อหนึ่ง คือข้อยนี่พี่น้อง ข้อยเป็นคนที่ถ่ายยากประมาณอาทิตย์หนึ่งจั่งถ่ายเทื่อหนึ่งก็มีเนาะจ้ะ รับรองนะพี่น้อง ซื้อไปกินเนี่ย เห็นผลเลยจ้ะ เพราะว่าข้อยลองแล้ว อันนี้ข้อยเปิดกินนะพี่น้อง ข้อยเปิดลองเบิ่ง ข้างในจะมีซองน้อยอยู่ 10 ซองเนาะจ้ะ ซองเล็กจะเป็นแบบนี้นะคะ ห่อใหญ่จะมีห่อเล็กข้างในอยู่ 10 ซองนะคะ อันนี้ข้อยแกะกินนะพี่น้อง รสชาติเป็นแบบใดวะติ รสชาติกลมกล่อมนะคะ นี่ค่ะพี่น้องกำลังกินอยู่นี่ล่ะ รสชาติกลมกล่อมดีพี่น้อง หมดละจ้ะ มื้อหนึ่งสิกินมื้อละสองห่อเล็ก สามห่อเล็กก็แล้วแต่เจ้าพี่น้อง มันจะบ่มีผลข้างเคียงเนาะ กินหลายแบบว่าไม่หัวใจสั่นไม่อะไรนะคะ แต่เฮ็ดให้ขี้ดู๋ล่ะพี่น้อง อย่างคือข้อยเนี่ย โอ้ย ขี้นอนตื่น ขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง เว้าก็อาจจะบ่สุภาพเนาะ อันนี้ก็คือว่าเอาเรื่องจริงมาเว้าสู่ฟังเนาะ การขับถ่ายก็แล้วกันเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ภาษาบ้านๆอีสานเฮาก็ขี้ การขับถ่ายของเราจะเป็นการถ่ายคล่องมาก ข้อยนี่ตั้งแต่เริ่มกินมานี่กินได้ประมาณ 3 มื้อพี่น้อง กินมาได้ 3 มื้อแล้ว ถ่ายมื้อละประมาณ 3-4 รอบนะคะ ขั้นต่ำเลยพี่น้อง ขนาดนอนอยู่กลางคืนนี่ ตื่นขึ้นมาขับถ่ายอยู่สองรอบพี่น้อง มันจะรู้สึกว่าเราต้องการปวดท้อง เฮากินอาหารเข้าไปนี่พี่น้อง เฮาจะมีการถ่ายออกมา ไม่ได้เก็บไว้แบบว่าไขมันจั่งซี้นะ เฮาบ่ได้เก็บไขมันสะสมในร่างกายที่เฮากินอาหารเข้าไป มันจะขับถ่ายออกมาเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เฮาแบบเผาผลาญไขมัน เฮ็ดให้เฮาบ่อ้วนนะพี่น้อง ทำให้เผาผลาญไขมันกับอาหารที่เรากินเข้าไป แล้วก็ไขมันสะสมที่เฮาสะสมไว้พร้อมขับถ่ายออกมา ในการขับถ่าย เป็นการขับถ่ายออกมาเนาะจ้ะพี่น้อง ก็รู้สึกว่าดีอยู่จ้ะกินแล้วรู้สึกว่าดีเฮ็ดให้ร่างกายเฮาเผาผลาญเฮ็ดให้ร่างกายเฮากินแล้วขับถ่ายมาบ่เก็บสะสมไว้เฮ็ดให้เฮาอืดเฮ็ดให้เฮาท้องเฟ้อท้องอืดท้องเฟ้อแบบ บ่สำบายตัวบ่สำบายท้องบ่สำบายไส้ว่าซั่นเถาะเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจเนาะจ้ะสั่งได้เนาะค่ะข้อยก็เป็นตัวแทนขายอยู่นี่ก็ ผู้ใดอยู่อเมริกาอยู่ใกล้ๆก็มารับเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่าไปรษณีย์ส่งยากจ้ะถ้าสิ ก่อนสิ้นเดือนนี้ส่งให้ได้อยู่เพราะว่าไปรษณีย์มันอยู่ไกลแต่ว่าหลังสิ้นเดือนนี้ อยากได้เนาะจ้ะมีสินค้าอยู่ค่ะนี่ล่ะที่โชว์อยู่นี่ล่ะอยากได้ก็มารับเอาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ๆอยู่แถวนี้ก็ มีสินค้าให้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง จะขายอยู่เมืองไทยเนาะแต่ต่อไปก็จะขายอยู่เมืองไทยห่อละ250 บาท ค่าส่ง40 บาทก็เป็น290 บาทรวมค่าส่ง นอกจากพี่น้องรับประกันสินค้าเขาขายดี รับประกัน confirm แล้วก็ 99.99% กลับมาซื้อซ้ำทุกคนให้การตอบรับว่าสินค้าตัวนี้ เป็นสินค้าที่ ดีที่ มันไม่ใช่แบบว่าเฮาโฆษณา เกินเชื่อนะพี่น้องคือว่าหลายคนที่กินไป ทำให้ หุ่น firm กว่าเก่าหุ่นเพรียวหุ่นแบบน้ำหนักลดนะพี่น้องมันเป็นกาแฟลดหุ่นนะคะ เฮ็ดให้ทุกคนที่พึงพอใจมากหลายๆคนที่ ซื้อไปกินลองซื้อไปกิน กลับมาเป็นตัวแทนอยากมาเป็นตัวแทนขายเพราะว่าสินค้าขายดีอันนี้มีเป็นยอดติดยอดขายอันดับหนึ่งเด้พี่น้องในกาแฟของนางบีเนี่ย ผู้ใดบ่รู้จักกะ search ไปเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องกาแฟเขาดีอีหลีเนาะค่ะไผสนใจกะ inbox สอบถามคอมเมนต์มาได้เนาะค่ะผู้ใดสนใจ250 บาทรวมค่าส่ง290 บาทนะคะดีแน่นอนเนาะจ้ะผู้ใดอย่าปล่อยให้รูปร่างเจ้าของ อ้วนนะพี่น้องไขมันแบบย้อย ใส่เสื้อผ้ากับไปไสก็บ่มั่นใจหมู่เจ้าว่าบ่ ผู้ใดก็บ่มีผู้ใดดอกสิบ่อยากเซ็กซี่ดูเพรียวผอมหุ่นดีนะคะลองเอาไปกินเบิ่งนะคะพี่น้องหุ่นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะจ๊ะพี่น้องผู้ใดที่กินแล้ว ผู้ใดณตอนนี้อ้วนอวบ ผู้ชายเนาะผู้ชายไทยก็สิบ่มักผู้หญิงอ้วนแม่นบ่ล่ะไขมันตะเบะตะบะไปกินเบิ่งหมู่เจ้า ผู้ใดที่บ่ได้ทันได้ผัวไปกินเบิ่งได้ผัวแน่นอนจ้ะลองกินดูนะคะแล้วก็อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้มาขายของโดยเฉพาะนะพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ อันนี้คือครีมขมิ้นเฮอร์เบิลนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ใส่ละทั้งหนามันครีมขมิ้นเฮอร์เบิลนะคะผู้ใดสนใจ สำหรับป้องกันนะคะหรือว่า แก้ปัญหา สิวฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะพี่น้องคอยกะก่อนที่คอยจะเอามาขายเนาะค่ะคอยก็ได้ทดลองใส่กับตัวเจ้าของเบิ้งเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้ของแท้ 100% นะจ๊ะ ทดลองใส่กับตัวเจ้าของเบิ่งรู้สึกว่าสินค้าตัวนี้ ใส่ดีพี่น้องใส่ดีมากๆจ้ะที่เคยคอยนี่เป็น จังไดล่ะสมัยเมืองไทยทุกอย่างครีมทุกอย่างที่ใส่ดีนี่คอยหาซื้อมาใส่หมด แต่ตอนใส่น่ะก็ดีอยู่จ้ะตอนใช้ก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็จะมีผลข้างเคียง มันจะแสบหน้ามันจะกัดหน้ามันจะกัดหน้าให้ได้นะเฮาแบบหน้าบาง เลิกใส่ บ่เลิกใส่นี่ล่ะ ไปออกแดดจังซี้เป็นกระหลายกอเป็นฝ้าหลายกอเพราะว่าครีมมันกัดหน้าเฮ็ดให้เฮาหน้าบางเนาะจ้ะพี่น้องครีมตัวนี้เนาะค่ะใช้แล้วไม่กัดหน้าโปะหนาปานใดก็ได้พี่น้องบ่มีกัดหน้าบ่มีเสียบหน้าเนาะค่ะครีมขมิ้นเฮอร์เบิลใช้ดีดีค่ะพี่น้องเบิ่งหน้าข่อยก็แล้วกันข่อยใช้มาได้ประมาณ เกือบ2 เดือนแล้วจ้ะถือว่าใช้ดีเห็นผลประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เห็นผลแล้วพี่น้องเป็นครีมขมิ้น เฮอร์เบิลเนาะผลิตมาจากเนี่ย ขมิ้นแท้เนาะค่ะ ใช้ดีดีพี่น้องข่อยรับประกันเลยจ้ะ กะเน็ต ยูทูบเบอร์เนาะท่านหนึ่งก็ใส่ครีมนี่ที่หน้าเขาขายดีๆใส่ครีมนี้กันนะพี่น้องนี่เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เปิดให้ดูเลยนะคะ ข้างในเนาะจ้ะ นี่ขมิ้นแท้นะคะหอมหอม หน้าขาวใสไร้สิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะสนใจกะสอบถาม ทักแชทเข้ามาได้พี่น้อง1กล่องขาย150 บาทราคา150 บาทพี่น้อง ผลตอบแทน ดีกว่าราคา 4,000 5,000 ที่ข่อยเคยซื้อมาใส่ข่อยเคยซื้อมาใส่พี่น้อง ครีมทาป้องกันสิวฝ้าราคา 4,000 กว่า อยากหน้าขาวใส สู้ตัวนี้บ่ได้ confirm รับประกันจ้ะ150 บาทนะคะค่าส่ง40 บาทก็190 บาทหรือว่าผู้ใดสนใจอยากใส่คู่กับสบู่ นี่สบู่ส้มวิตซีนะคะกับสบู่กับป้องกันสิวฝ้ากระจุดด่างดำเหมือนกันพี่น้องคู่กันนี่กับอันนี้80 บาทพี่น้องทั้งหมดเป็น270 บาทนะคะส่งไทยนะคะ270 บาทในชุดหนึ่งนี้ ผู้ใดสนใจสั่งได้พี่น้อง ทุกผลิตภัณฑ์ทุกสินค้า confirm ข่อยใส่เองถ้าบ่ดีข่อยบ่เอามาขายให้หมู่เจ้าเนาะจ้ะพี่น้องสนใจทัก inbox เข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้องป้องไป ไปละค่ะคลิปนี้ก็มาพ้อกันคลิปหน้าจ้าไปละค่ะ